สวัสดีครับพบกันบ่ายของวันที่ 16 นะครับรางวัลที่ 1 ที่ 2 ก็ออกแล้วนะครับวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ 67 นะครับ วันนี้มาเก็บอุปกรณ์นะครับ เก็บอุปกรณ์ในการเก็บเกี่ยวนะครับ เที่ยวสุดท้ายนะครับ ตากเสร็จเรียบร้อยนะครับ การเกี่ยวข้าวปีนี้นะครับ ก็เก็บกลางวันเลยอากาศร้อนมากนะครับ นี่ก็คืออีกแปลงหนึ่งนะครับ ของเพื่อนบ้านนะครับนี่ แรงงานในหมู่บ้านก็นี่แหละครับทีม พี่อันนะครับนี่ทีมพ่อริวนะครับ ชื่อเป็นภาษาไทยบ้านนะครับ ช่วยยกวันนี้นะครับ ยกขึ้นเล้านะครับวันนี้นอนพักเอาแรงกันนะครับนี่3 นาแล้วครับวันนี้โอ้แรงงานก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ช่วงนี้ เรียกว่า ช่วงกอบโกยนะครับ หากมีแรงก็ รับงานต่อเนื่องได้นะครับ การยกขึ้นเล้านะครับ ยกไปเก็บในยุ้งฉางนะครับ ในส่วนของข้าวปลูกแล้วเก็บไว้กินนะครับ กระสอบละ15 บาท ถ้ากระสอบ ไปลงสีเลย ถ้ายกไปลงสีเลยก็ประมาณ ตันละ 350นะครับค่ารถระยะทางประมาณ 7-8 กิโลเมตรนะครับ ไปลงสีนะครับ เป็นกระสอบ แถวที่บ้านผมนะครับ ยังไม่ค่อยนิยมรถอุ้มเท่าไหร่นะมีแต่รถเกี่ยว แล้วก็ใส่กระสอบนะครับ แล้วก็แบกนะครับนี่ติดถนนอย่างนี้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ติดถนนก็ต้องใช้รถไถเล็ก ค่อยๆเดินตามนะครับ ถือว่าเป็น งานที่หนักมากๆนะครับ เมื่อกี้ไป กรอกข้าวช่วยพ่อช่วยแม่ก็ถือว่าโอ้ไม่ธรรมดานะครับหน้ามืดเลยนะครับ ช่วงประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆนี่แดดกำลังเปรี้ยงเลย อากาศก็แปรปรวนนะครับนี่ แล้วแต่ ธรรมชาตินะครับ เราจะเจอจังหวะไหนนะครับ เมื่อวานก็เจอฝน นะครับ วันนี้ก็เจอแดดนะครับนี่ ทุกสภาวะอากาศนี่ก็จะกลับบ้าน ตรงนี้เป็นที่ที่นอนนานะครับนี่ เอามานอนเฝ้าข้าวเนาะนะครับ ไม่ใช่ลานขี้วัวขี้ควายเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับนี่ เอารถมาจอดไว้แล้วก็นอนนาตรงนี้นะครับนี่ นอนเฝ้าข้าวนะครับ พอเก็บเกี่ยวเสร็จการนอนนามันก็จะเป็นมันไม่มีข้าวเนาะไม่มีความอุ่นแล้วทีนี้รู้สึกหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ก่อนสมัยผมนอนนากับพ่อนี่ เวลาเอาข้าวขึ้นเล้าแล้วมานอนนาไม่มีกองข้าวนี่มันไม่อุ่นนะครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะเกิดจากจิตวิญญาณที่เราทุ่มเทไปกับ กองข้าวเรียกว่าพลังงานการเก็บเกี่ยวพลังงานการทำนาทุ่มเทให้กับกองข้าวมันก็เลยเวลาเอาข้าวขึ้นเล้าแล้วมานอนแล้วไม่มีข้าวเนี่ยมันเย็นๆยังไงไม่รู้นะครับนี่ ก็เป็นประสบการณ์เนาะที่ผมได้สัมผัสมากับลูกชาวนาตั้งแต่ยุคนู้นนะครับ ยุค ที่โตมากับเรียนประถมก็มาช่วยพ่อแม่ทำนาเอาวัวเอาควายเข้าคอกนะครับ แล้วก็ อะไรนะเรียกว่าช่วยเหลือในการทำไร่ทำนามันลำบากสมัยก่อนนะครับ สมัยเดี๋ยวนี้ ทำนาวันเดียวจบนะครับ เห็นไหมครับรถไถในหมู่บ้านนะครับตรงนู้นตรงนู้นเดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดู
เนี่ยนานะ
นี่นาไหนที่อยู่ไกลนะครับเขาก็จะใช้รถไถเล็กเนี่ย ได้ประมาณ 10-20 สอบนะครับเขาก็จะ เอามาขึ้นรถยนต์นะครับ ติดลมบ้างอะไรบ้างนะครับนี่รถยนต์ที่จอดรออยู่ตรงนี้นะครับนี่ พอถ้าขนหนักมาเลยรถยนต์ก็ขึ้นถนนไม่ได้ตรงนี้ เรียกว่าหลายขั้นตอนนะครับก็ใช้แรงเยอะนะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงมากนะครับ คนที่เคยทำนะครับ ผมนี่สุขภาพผมสู้พ่อไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะว่าไปอยู่ไทยดนนะครับเนาะอยู่กรุงเทพนานนะครับ แล้วทำงานพวก มันไม่ค่อยได้ออกแดดด้วยนะครับ อยู่นั่งแต่ในออฟฟิศอย่างเงี้ยมันกล้ามเนื้อไม่กระชับเหมือนกับ คนที่ใช้ชีวิตอยู่ใน พื้นที่ตรงนี้นะครับนี่บรรยากาศนะครับ อันนี้ก็รถเกี่ยวคันนึงนะครับรถเกี่ยวเสียงมีแต่ได้ยินแต่เสียงรถเกี่ยวแล้วครับช่วงนี้ อันนั้นก็รถเกี่ยวอีกคันนึงนะครับนู่นก็เร่งกันนะครับ ไม่ถึง2 สัปดาห์นะครับ แถวนี้ ก็จะโล่งหมดนะครับ เห็นแต่ ต่อฟางข้าวแล้วครับนี่ นะครับ เดี๋ยวนี้การทำนาก็รวดเร็วนะครับ การที่จะทำนาวานหรือว่าบอกกล่าวหรือว่ารวม พี่น้องไทยบ้านมาช่วยเหลือกันเหมือนแต่ก่อนก็หมดสมัยไปนะครับ ก็เป็นสมัยจ้างอย่างเดียวนะครับ เป็นการจ้างนะครับ เพราะว่า วิถีเก่าเราเปลี่ยนแล้วเพราะว่ามีนี่แหละเจ้าคูโบต้าเจ้า หลายๆอย่างนี่แหละครับรถเกี่ยวรถไถมานะครับทำให้มัน เจริญขึ้นนะครับ ไม่มีควายนะครับ คือวิถีชีวิตบางคนก็จะมองไปย้อนกลับไปไม่ถึงแล้วนะครับ กับวิถีชาวนาเอ๊ะทำไมต้องมาตากข้าวในลานในอะไรอย่างนี้แต่ก่อนทำไมทำได้เดี๋ยวนี้ทำไมทำไม่ได้ ก็สารพัดที่จะ เสวนากันนะครับ จริงๆ มันยากในแนวทางของการปฏิบัตินะครับ นี่แหละคือ บ้านนานะครับ คนแบกก็แบกไปนะครับ ก็สุขภาพนั่นแหละครับสำคัญ กำลังสำคัญนะครับ ที่จะ คอยช่วยเหลือก็ถือว่า ได้อะไรนะได้ จ้างแรงงานในหมู่บ้านนะครับ ก็ในหมู่บ้านเองก็ยังหาแรงงานยากนะครับ มีแต่คนรุ่น40 50นี่แหละที่ยังพอยกไหวนอกนั้นก็ ไม่ไหวแล้วครับ อย่างเช่นรุ่นพ่อรุ่นแม่ผมเงี้ยยกไม่ไหวแล้วแค่ประคองประคอง นะครับ จริงๆจะจ้างทุกอย่างแต่ว่านี่ครับแรงงานไม่ว่างก็กรอกเองวันนี้ก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับ มีน้องชายมาช่วยด้วยนะครับ ก็ถือว่าจบนะครับ ก็ผมก็รอเก็บอุปกรณ์เที่ยวสุดท้ายไปขึ้นบ้านนะครับ บรรยากาศนะครับ เรียบร้อย10 กว่าไร่นะครับ ปีนี้ มันต้องทำนะนา มันไปปรับเปลี่ยนอย่างอื่นไม่ได้มันใช้ทุนนะครับ มันไม่มีทุนขนาดนั้นนะครับ ชาวนา นะครับ นี่แหละนะครับ ได้ผลผลิตได้ข้าวราคาดีก็ยิ้มออกกันนะครับ พอได้ ใช้ฌาปนกิจพอได้ใช้หนี้ธกสนะครับ ส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ หมุนเวียน บางครอบครัวก็กู้ต่อนะให้มันชนปีไปนะครับ ใช้ชีวิต แบบประคับประคองกันไปนะครับ ในวิถีของชาวนาแบบนี้แหละครับ แต่ก็ดีที่ยังมีข้าวกินนะครับ ไม่ได้ซื้อข้าวแล้วก็บ้านก็ไม่ได้เช่านะครับ แต่ก็นั่นแหละครับค่าน้ำค่าไฟค่าภาษีสังคมมันก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้จะมาอยู่อย่างนี้เราจะสันโดษจะมีความสุขไม่ใช่นะครับ ซื้อกินทุกอย่างนะครับกะเพราก็40-50เหมือนกันก๋วยเตี๋ยวก็ชามละ50ก็มีที่นี่นะครับ ไม่สะดวกสบายอย่างที่
สบายไว้
สบายแต่บรรยากาศแต่ว่าความการดำเนินชีวิตก็ต้องดิ้นรนทุกอย่างนะครับ ไม่ง่ายนะครับที่จะกลับมาอยู่บ้านเคยอยู่ในเมืองนานนะครับต้องวาง ล็อกให้ดีๆนะครับบางทีมันใช้แรงเยอะแล้วเราจะท้อไปเองนะครับการทำเกษตรนะครับ นอกจากว่าเขาเรียกอะไรอะภาษาคนแก่เขาเรียกว่าธรรมะบังคับ กลับมาโดย ไม่ได้ตั้งตัวอย่างเช่นพ่อแม่เจ็บป่วยอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วเราก็ ถือว่าเป็นเรื่องของ วิถีชีวิตหรือก็มาต้องมาดูแลนะครับ ผมก็เป็นบรรยากาศหลังการเก็บเกี่ยวเนาะอัปเดตสภาพอากาศให้ สภาพแวดล้อมแล้วก็ภูมิทัศน์ในช่วงที่ ผมอยู่ที่ศรีสะเกษนะก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึง บรรยากาศของการเก็บเกี่ยวฤดูนี้นะครับเผื่อว่า นั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศจะได้เห็นถึง ช่วง high season ของชาวนาเรียกว่าช่วง high season นะครับ เพราะว่าเขาเก็บเกี่ยวกันนะครับ นะไม่ได้ไปเที่ยวไหนแล้วครับนี่ ช่วง outdoor <laughs> ออกนอกบ้านมาทำนานะครับ นี่ครับเขาขนขึ้นรถนะครับ อันนี้ก็เป็นสวนผักนะครับสวนผักของคุณยายหมอนแม่ผมนะครับนี่ สวนผักแตงกวานะ ผักกาดเก็บไปแล้วครับนี่ นู่นอีกคันหนึ่งนะครับนี่ฟางข้าว ใหม่ๆมันก็มีกลิ่นหอมแล้วครับ มันก็จะมีต่อไปก็จะเป็นนัก อะไรเขาเรียกหาหนูหาอะไรในทุ่งนานี่แหละครับ ผู้บ่าวไทยบ้านหรือว่าผู้ที่ทำมาหากินที่เป็นถนัดทางด้านนี้มันก็จะมาหาแหละครับนี่ สวนเล็กๆนะครับ หอมนี่หอมผักชีลาวนี่โอ้ยผักชีลาวนี่ใส่ป่นปลาเมื่อเช้านี่ครับนี่ ของแสบเลยครับนี่ ออมเนื้อออมหมูโอ้โหสุดๆจริงๆครับนี่กินผักแบบนี้ ปลอดภัยด้วยนะครับนี่เราล้างแต่แช่น้ำเกลือนิดหน่อยกลัวพยาธินะครับถ้ากินสดนะครับ บรรยากาศ นะครับ ยามเย็นวันเสาร์นะครับ เรียกว่าพอมีเวลาได้ถ่ายทำคลิปมา ทักทาย FC ทักทายท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถือว่าเอาบรรยากาศเอา ตอฟางใหม่นะครับส่งไปให้นะครับผู้ที่รับชมคลิปนี้นะครับ เป็นเพื่อนกันนะครับคิดว่า อะไรที่พูดไม่ถูกหรือว่าข้อมูลไม่ถูกต้องก็เสริมได้นะครับ บางที ก็เป็นคลิปสดเลยก็เลยทำเลยนะครับไม่ได้ค้นคว้าหาข้อมูลในแบบคอนเทนต์ใหญ่มีทีมงานมีฟรีแลนซ์อย่างนั้นนะครับในช่องของนิคมออนทัวร์ก็จะเป็นประมาณนี้มีแต่สดทั้งนั้นนะครับไม่มีเขียนสคริปต์1
ก็เลยนึกขึ้นผม
2 3นะครับให้ถึงเห็นถึงว่าบรรยากาศยากผมอยากให้ มองนิคมออนทัวร์เป็นเพื่อนมากกว่านะครับในแต่ละวันที่ผมลงคลิปทุกวันก็ ถือว่าเป็นเพื่อนท่านผู้ชมที่รับชมคลิปของผมนะครับเจอกันทุกวันนะครับเจอกัน หรือไม่ทุกวันก็เห็นกันก็ พูดคุยใต้คอมเมนต์ได้นะครับ นี่แหละครับแบ่งปันบรรยากาศแบ่งปันวิถีชีวิตเย็นแล้วครับนี่ เย็นมากแล้วครับนี่ 4:30นะครับก็ช่วงนี้ก็จะมืดเร็วนะครับ อากาศยังไม่หนาวมากนะครับ ยามเช้าๆก็ไม่หนาวนะครับ มีแต่ฝนแหละครับนี่ วันนี้ก็โปร่งอยู่นะครับ แต่ข่าวบอกว่าถึงวันที่ 20 วันนี้วันที่ 16 ก็ ยังไม่แน่ใจนะครับ ใครที่ มีจังหวะได้เกี่ยวก็ ขอให้ถูกช่วงถูกเวลานะครับ ไม่เจอฝนเหมือนผมนะครับ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับบรรยากาศหลังการเก็บเกี่ยว ฤดูกาลปี 2567 นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ